คุณเคยได้ยินทฤษฎีป่าล้อมเมืองไหมครับ ใช่ครับ สิ่งที่ผมเจอนะครับในเหตุการณ์นี้ก็คือผมไปทริปโซนี่นะครับ Alpha Club เนอะแล้วก็ซึ่งทริปนั้นเป็นทริปนะครับที่เราจะสามารถไป test นะครับเจ้าตัวเลนส์16 มิล f 1.8 นะครับแล้วก็ FE 400 800 กันได้นั่นเอง สิ่งที่ผมเจอคือในเคสนั้นก็คือจะมีแบบกลุ่ม Alpha User ใช่ป่ะประมาณ 20 คนนะครับใช้ Heipi นะครับไปแล้วประมาณเกือบๆ10 คนนะครับซึ่งผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับผมก็เลยส่งข้อความนะครับไปหา Marketing นะครับของทาง ZoomCamera ว่าเฮ้ยพี่ผมอยากได้ขาตั้งตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับก็คือขาตั้งนะครับเจ้าตัว heipi W28S นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งจริงๆแล้วเจ้าตัวขาตั้ง heipi W28S ตัวนี้นะครับเป็นขาตั้งที่ส่วนตัวแล้วผมรู้จักมานานมากๆอยู่แล้วนั่นเองครับก็มีแม่ปานใช้นะครับ มีรัวแพนใช้ มีน้องสมาร์ทใช้นะครับ เป็นขาตั้งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆนะ หลังจากที่ได้ลองใช้แต่เราก็รู้สึกว่ามันเกินความจำเป็นมากๆเนาะ คือตัวเนี้ยเราพูดถึงราคากันก่อนครับ ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 13,990 บาท ซึ่งสำหรับผมแล้วสำหรับคนที่ใช้ขาตั้งปกติมันก็ถือว่าเป็นขาตั้งตัวหนึ่งที่มีราคาค่อนข้างจะสูงมากๆ ถูกปะแต่หยุดก่อนนะ มันไม่ได้สูงเพราะว่ามันราคาแพง แต่มันสูงเพราะว่ามันมีฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่วันนี้ผมอยากจะมาเล่าให้ทุกคนว่าหลังจากที่ผมได้ใช้จริงๆแล้วอ่ะผมเข้าใจละว่าทำไมมันถึงมีราคานะครับประมาณ 13,990 บาทนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยตัวขานี้นะครับเป็นขาตั้งที่เป็นเจ้าตัวคาร์บอนไฟเบอร์ใช่ปะซึ่งพอเป็นขาตั้งคาร์บอนไฟเบอร์ตัวนี้นะครับก็จะมีน้ำหนักนะครับรวมหัวรวมนู่นรวมนี่นะครับตัวนี้นะครับก็มีน้ำหนักนะครับเพียงแค่ 1.35 กิโลเท่านั้น มีน้ำหนักนะครับที่เบามากๆมีฟีเจอร์นะครับที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับแล้วก็ในปีนี้ผมมีออกทริปนะครับทั้งหมด 5 ทริปที่ไปต่างประเทศ ซึ่งผมก็จะรู้สึกนะครับว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วแหละที่เรานะครับจะได้เป็นเจ้าของเจ้าตัวขาตั้ง Heipi ตัวนี้นั่นเองครับซึ่งจุดเด่นสำหรับผมแล้วนะครับเจ้าตัวขาตั้ง Heipi ตัวนี้นะครับจะมีประมาณ 3 ข้อนะครับโดย 3 ข้อหลักๆนะครับที่ผมค่อนข้างจะประทับใจนะครับก็คืออย่างแรกนะครับตัวนี้จะมีน้ำหนักนะครับเพียงแค่ 1.35 กิโลเท่านั้นทำให้เรานะครับอย่างที่บอกไปเนาะสามารถพกพานะครับไปไหนค่อนข้างจะง่ายนั่นเอง ซึ่งถ้าเทียบว่าในขาตั้งสเปคเดียวใกล้ๆกันนะครับที่ผมใช้นะครับก็จะมีน้ำหนักที่เป็นขาอลูมิเนียมอยู่ประมาณ 2 กิโลกรัมโอเคแน่นอนนะมันถูกกว่าแล้วแหละแต่น้ำหนักตัวนี้นะครับก็ลดลงมานะครับค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนั่นเองครับอย่างที่2นะครับตัวนี้มันเป็นการปรับหัวนะครับแบบละมุนละม่อมเว้ยอ่ะหนึ่งต้องบอกก่อนว่าเฮ้ยตัวนี้นะครับเทียบกับขาตั้งที่ผมมีในก่อนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าหัวบอลตัวนี้มันเป็นหัวบอลที่มีขนาดใหญ่นะครับซึ่งทำให้เวลาที่เราใช้งานเช่นอ่ะผมใช้ตัวนี้นะครับ A 6007 บวกกับเลนส์302.8 นะครับเวลาที่ผมใส่เข้าไปใช่ป่ะแบบนี้นะครับเวลาที่เราปรับอ่ะมันสามารถปรับนะครับได้ smooth แล้วมันก็แบบน้ำหนักอ่ะมันไม่ตกไปแบบอะไรเป็นพิเศษนะครับแล้วก็รองรับน้ำหนักนะครับได้ค่อนข้างจะเยอะนั่นเอง โดยสเปคตัวนี้นะครับเขาบอกนะว่าสามารถรองรับน้ำหนักนะครับได้ถึง 25 กิโลกรัมเลยนั่นเองก็ถือว่าเป็นสเปคนะครับที่ทำให้เรานะครับสามารถสบายใจได้นะครับเวลาที่เราใช้งานไม่ว่าคุณจะใช้เลนส์อะไร ผมลองใช้นะครับกับ 100 400 กับ 302.8 ตัวนี้นะครับซึ่ง ต้องบอกว่าต้องเคลมก่อนว่า 338 ตัวนี้เป็น 338 ที่เบานะอยู่ประมาณแบบ 2 กิโลบวกเลนส์อะไรพวกนี้ก็ไม่ถึง 3 กิโลใช่ป่ะก็เซตนี้นะครับถ้าคุณเอาไปถ่าย landscape เอาไปถ่ายท่องเที่ยวอ่ะในแง่ว่าเฮ้ยคุณมีน้ำหนักกล้องแบก 3 กิโลผมว่ามันค่อนข้างจะ perfect นะครับมากๆเลยนั่นเองนะครับตัวนี้เหมาะกับการท่องเที่ยวมากๆเลยนะเพราะว่าผมขออนุญาตเอากล้องนะครับแล้วก็เลนส์ออกก่อนนี่นะครับฟึบ ตัวเนี้ยถ้าเราปรับนะครับตรงเนี้ย เราสามารถปรับนะครับให้มันสั้นได้เว้ยตัวเนี้ยด้วยความที่ขาตั้งนะครับมันจะเป็น4ท่อนซึ่งจริงๆผมอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าความแข็งแกร่งนะครับมันจะไม่เท่า3ท่อนใช่ป่ะแต่มันทำให้เราสามารถนะครับพกพาออกไปด้วยขายาวนะครับเพียงแค่ 44.5 เซนเท่านั้นแล้วก็ใส่นะครับกับเจ้าตัวกระเป๋าเนาะก็มีขนาดนะครับที่ค่อนข้างจะเล็กนะครับแล้วก็พกพาใส่กระเป๋านะครับไปได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับเมื่อเรากางออกนะครับก็สามารถกางได้ง่ายนะครับนี่ฟึบนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเป็นเจ้าตัวคลิปล็อกใช่ป่ะเราสามารถเปิดนะครับได้พร้อมกันซึ่งจริงมันก็แน่นอยู่นะไม่ได้แบบโหยใช้แรงน้อยนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ safe นะครับพอสมควรเลยนั่นเองครับนี่นะครับ แล้วก็ลงพร้อมกันซึ่ง ผมดึงลงมาทั้งหมด นี่นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเราไม่ได้ยืดนะครับเจ้าตัว center column นะครับตัวเนี้ยมันจะมีนะครับความสูงอยู่ที่ 127 เซนติเมตรแต่ถ้าเรานะครับยืดเจ้าตัว center column นะครับขึ้นมาก็คือหมุนตรงนี้นิดนึงแล้วก็เอาขึ้นมานะครับนี่สุดนะครับซึ่งพอสุดอ่ะก็คือตรงนี้มันจะเป็นขาตั้งเล็กอีกอันหนึ่งได้เลยนะแต่ผมอนุญาตเก็บไปก่อนนะครับเดี๋ยวอธิบายอีกทีนี่นะครับถ้าเรายืดสุดประมาณนี้นะครับเราสามารถนะครับใช้งานนะครับด้วยความสูงสูงสุดนะครับอยู่ที่ 152 เซนติเมตรนะครับก็ เพียงพอคือถ้าคุณไม่ได้สายแบบ landscape ที่แบบต้องการขาตั้ง 2 เมตรอะเท่าเนี้ยก็คือสูงกว่าระดับตาผมอะถามผม happy แล้วนะสำหรับความสูงนะครับระดับนี้นั่นเองอันนี้นะครับผมจะให้ดูนะครับการใช้งานเจ้าตัวหัว W28S นะครับก็ตัวเนี้ยเวลาที่เราใช้งานอยู่ใช่ป่ะเราต้องปลดล็อกนะครับแล้วก็หมุนตรงนี้นะครับออกมาปุ๊บนะครับก็สามารถนะครับใช้งานปกติได้เลยซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีระดับน้ำนะครับบอกเราด้วยนั่นเองก็ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถนะครับดึงขึ้นมา แล้วก็ใส่นะครับพวกสมาร์ทโฟนนะครับได้ก็เป็นขาตั้งนะครับสมาร์ทโฟนได้ด้วยเช่นกันซึ่งอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์นะครับที่หลายคนอาจจะไม่รู้เนาะแต่ก็เป็นฟีเจอร์ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมีประโยชน์นะครับในการใช้งานมากๆเลยนั่นเองครับอ่ะเรากลับมาเราดึงกลับไปนะครับพอเราใส่กลับมาใช่ไหมตรงเนี้ยเราล็อกลงนะครับแค่เนี้ยมันก็จะล็อกนะครับให้เราได้แบบง่ายๆแล้วนั่นเองซึ่งอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆเลยตัวนี้นะครับตัวก้านตัวนี้คือจะเป็นก้านที่จะปรับนะครับตัวองศาการหมุนรวมถึงสามารถใช้งานนะครับเป็นแนวตั้งแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันก็ใช้งานแนวตั้งนะครับประมาณนี้ทำงานได้โอเคนะอันนี้อาจจะ plate ไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะครับแล้วก็มาให้ดูฝั่งนี้นะครับตัวนี้นะครับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตัวล็อกตัวหัวนะครับให้เราสามารถหมุนนะครับตัวนี้ได้ข้อดีคือตัวเนี้ยถ้าซูมเข้าไปตรงนี้นะครับมันก็จะบอกองศาเลยว่าองศาตอนนี้นะครับถ้าเทียบแบบมันอยู่เท่าไหร่อย่างแบบนี้นะครับผมหมุนใช่ป่ะไปที่ 0 องศานะครับ ผมก็สามารถล็อกตรงนี้ได้ ถามว่ามีประโยชน์อะไรการใช้งานทั่วไปมันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นเนาะแต่ถ้าเรานะครับเพื่อเราปลดล็อกแล้วเราต้องการหมุนหัวนะครับเพื่อทำพาโนรามาเว้ยมันสามารถนะครับรู้ได้เลยว่าเฮ้ยเรานะครับหมุนไปกี่องศาแล้วนั่นเอง ก็เพิ่มความสะดวกนะครับในการใช้งานได้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ล็อกนะครับฟีเจอร์หัวก็สามารถปลดล็อกตรงนี้ได้ปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับสะดวกสบายหนึ่งฟีเจอร์ที่ผม happy และชอบมากๆคือตัวเนี้ยเราสามารถหมุนตรงนี้ใช่ป่ะเพื่อปลดล็อกตัวข้างในอ่ะแล้วก็เอาตัวนี้นะครับออกมาได้ฟลุปนะครับนี่แบบนี้เลย ก็ใช้งานนะครับ ตัวเนี้ยมันก็สามารถนะครับเป็นขาอีกขาหนึ่งได้เลยเนาะเวลาที่เราใช้งานเนาะนี่นะครับ ถือเป็นอีกขาหนึ่งได้เลย สะดวกสบายมากๆ แต่เลนส์ตัวนี้หนักนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับ vlog หรือเซลฟี่เท่าไหร่
ด้วยเหตุผลที่ขาตั้งตัวนี้มี 3 ขาครับ เพราะว่าตัวนี้ออกแบบมาให้ center column มีทั้งหมด 3 แกนนะครับ ปกติเราจะเห็นนะครับว่าขาตั้งปกติจะมี center column อยู่ที่แกนเดียว เพื่อเพิ่มความนิ่งนะครับเวลาที่เรานะครับยื่นขานะครับขึ้นไปนั่นเองจะเห็นผลมากๆ เวลาที่มีลมแรงๆนั่นเองครับ
แต่ถ้าใครนะครับใช้เล็กๆหน่อยผมว่าก็โอเคนะ เดี๋ยวอันนี้เรากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวขาตั้งตัวนี้นะครับ มากางให้ดู ตัวนี้นะครับเราสามารถกางนะครับได้2 step นั่นเอง ตัวนี้มันจะมีตัวปลดล็อกนะครับอีกอันนึง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสกรู1ต่อ4ทำให้เรานะครับสามารถใส่นู่นใส่นี่นะครับเพิ่มเติมได้แบบต่อมอนิเตอร์ใช่ป่ะพอเรากดตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นขาตั้งนะครับแบบ2เลเวลนะครับ นี่นะครับมันก็ทำให้เรานะครับสามารถลงนะครับมาได้แบบเตี้ยมากๆเลยนั่นเองนี่นะครับเราก็สามารถกางลงนะครับให้มันค่อนข้างจะเตี้ยได้เนาะตามที่เรานะครับต้องการใช้งานนั่นเองครับก็สะดวกสบายมากๆแล้วก็หัวตรงนี้นะครับก็ใช้งานได้เหมือนเดิมครับแล้วกลับมาที่เจ้าตัวขาใหญ่กัน ตัวนี้นะครับถ้าใครอยากได้หัวนะครับบอลที่เป็นตัวอื่นๆมาเราสามารถหมุนนะครับตัววงแหวนตัวนี้ออก นี่นะครับแล้วก็ใส่หัวนะครับที่เป็นสกรู3ต่อ8ได้เลย แถมตรงนี้นะครับก็จะมีการวัดระดับน้ำนะครับให้ซึ่งก็จะมีการปรับปรุงนะครับให้มันใหญ่กว่าเจ้าตัวเดิมนะครับมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแล้วก็มีสกรูต่างๆนะครับให้มีการทำงานนะครับเรียบร้อย แต่ถ้าเราใช้นะครับกับเจ้าตัวหัวตัวนี้เราก็แค่ใส่กลับไปนะแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนนะครับให้มันลงล็อกนั่นเองครับง่ายๆเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นขาตั้งนะครับที่เฮ้ยเน้นการใช้งานนะครับได้สะดวกนะครับในการใช้งานมากๆรวมถึงขาใหญ่ตัวนี้นะครับก็สามารถปรับระดับล็อกนะครับได้2 step เช่นเดียวกันก็คือโดยการดึงออกมานะครับแล้วก็นี่นะครับมันก็จะปลดก็เป็นล็อกนะครับในเลเวลที่ 2 นั่นเอง ซึ่งผมจะไม่ได้ให้ดูนะครับว่าเฮ้ยมันต่างกันขนาดไหนแต่ผมให้ดูแบบคร่าวๆว่าอ่ะถ้าผมวางตรงๆเนี่ยอันนี้คือความเฉียงแบบปกติเว้ยอันนี้คือความเฉียงนะครับแบบที่เราสามารถทำนะครับให้มันต่ำได้กว่าเดิมนั่นเองนะครับอ่ะสมมุติเรากลับมามันก็จะล็อกนะครับเหมือนเดิม แล้วตัวนี้นะครับเราก็สามารถนะครับปรับกลับมาใช่ป่ะให้มันตรง แล้วก็สอดนะครับกลับมาได้เลย แบบนี้นะครับมันก็จะกลับมาเป็นนะครับขาตั้งที่เป็นแบบปกติแล้วนั่นเอง แล้วก็ล็อกนะครับกลับที่เดิมครับ ตัว plate ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Heipi นะครับ HP 39เนาะก็จะเป็นเพจเหลี่ยมๆแล้วก็รองรับนะครับการใช้งานที่เป็นเจ้าตัว Arca Swiss ตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับแบบนี้เลยก็ใช้งานสะดวกก็ใครที่ต้องการหา plate มานะครับก็หา plate ได้ไม่ยากนะครับ Arca Swiss ก็เป็นหนึ่งใน plate ที่ค่อนข้างจะ worldwide มากที่สุดอยู่แล้วแหละไปดูกันได้ แต่ถ้าใครแบบใช้ plate ที่มันยาวหน่อย ตัวนี้อาจจะ ตัวหัวตัวเนี้ยมันจะติดตัวน็อตไว้ทำให้เราไม่สามารถนะครับใช้งานได้นั่นเองครับ
ใครที่รู้สึกนะครับว่าไม่สะดวกนะครับจริงๆแล้วก็สามารถเอาน็อตออกได้นะครับก็สามารถทำให้เรานะครับใส่ plate ได้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
การใช้งานของผมนะครับหลังจากที่ได้ลองใช้งานนะครับมาสักพักหนึ่งเนาะคือโอเคแหละอันนี้ผมขออนุญาต test นะครับด้วย 6,700 เพราะว่า A7 Mark IV นะครับเราใช้งานกันอยู่ใช่ป่ะผม6,700 บวก 24-70 นะครับซึ่งเป็นเลนส์ที่เล็กที่สุดในตอนนี้ที่ผมสามารถใช้ได้ ซึ่งตัวนี้นะครับถ้าเราใส่เพจนะครับที่เป็นเจ้าตัว Arca Swiss ปกตินะครับโดยตัวเนี้ยมันจะให้นะครับเจ้าตัวเพจ Heipi นะครับ HP 39 มาด้วย เราสามารถนะครับใช้งานได้เลย ซึ่งผมใช้งานกับขาที่เป็นเจ้าตัว Manfrotto ที่เป็น plate ที่เป็น plate Manfrotto บวก Arca Swiss นะครับจะไม่สามารถใช้งานได้ เพราะว่าตัว plate มันจะมีความยาวกว่าเจ้าตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีน็อตด้านข้างนะครับทำให้เรานะครับไม่สามารถใช้งานนะครับได้นั่นเอง ตัวนี้เป็น plate ที่จริงๆแล้วตัวในกล่องนะครับมันจะมีเจ้าตัวหกเหลี่ยมมาให้เรานะครับสามารถใช้งานได้ด้วยนั่นเองเนาะนี่นะครับอันนี้ผมแบบผมใช้เหรียญนะเนี่ยครับก็สามารถนะครับดึงตรงนี้แล้วก็ใช้งานนะครับได้อย่างรวดเร็วนี่นะครับ ก็ลักษณะการใช้งานนะครับก็จะประมาณนี้เนาะทำงานนะครับได้สะดวกสบายแล้วก็แข็งแรงนะครับนี่ฟึบฟึบฟึบนะครับแล้วก็อ่ะถ้าผมเปลี่ยนนะครับไปใช้ที่เมื่อกี้ใช้เมื่อกี้นะครับอย่างเจ้าตัว 300 G Master นะครับนี่นะครับตัวเนี้ยก็คือผมติดนะครับเจ้าตัว plate ที่เป็น Arca Swiss แบบปกติอยู่แล้วนี่แค่นี้นะครับก็สามารถติดนะครับแล้วก็ใช้งานได้แบบสบายๆเลยกับเจ้าตัว 300 G Master นั่นเอง แต่ถ้าใครนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยใช้ telephoto เป็นเรื่องปกติเนาะตัวเนี้ยจริงๆมันก็จะมีตัวอุปกรณ์เสริมนะครับที่เป็นตัว plate ยาวราคาประมาณ 3,000 กว่าบาท ตัวนั้นนะครับก็สามารถซื้อมาใช้ได้นะครับมันก็จะช่วยเสริมนะครับลักษณะที่เป็นเจ้าตัวสมดุลในการใช้งานนะครับกับเจ้าตัวเลนส์นะครับ telephoto ด้วยนั่นเองครับก็ลองไปดูกันได้ แต่ถามว่าขาตั้งตัวนี้เหมาะกับใครเนาะอย่างที่บอกไปครับขาตั้งตัวนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เน้นถ่าย landscape เน้นนะครับ travel เนาะด้วยความน้ำหนักเบาฟีเจอร์ต่างๆนะครับหัวบอลโอเค นั่นเอง แต่ถามว่าโอเค ผมต้องบอกตามตรงว่าตัวนี้ถ่ายนกได้ไหมถ่ายนกยืนนิ่งๆถ่ายได้ครับ เพราะว่ามันไม่ต้องหมุนตัวแกนเยอะใช่ป่ะแต่ถ้าคุณอ่ะผมขออนุญาตปลดล็อกตรงนี้นะครับแล้วคุณต้องอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีน้ำหนัก load ที่ดีสักเท่าไหร่ แนะนำว่าถ้าใครไปถ่ายนกนะครับขาตัวนี้ใช้งานได้นะ แล้วก็ถอดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวหัว Heipi ที่เป็นเจ้าตัวถ่ายนกได้หรือว่าหัวที่เป็น Sirui นะครับก็เดี๋ยวผมขึ้นรุ่นไว้ให้นะครับ ตัวนั้นก็สามารถนะครับใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ landscape โอเค travel โอเคนะครับ แต่ถ่ายนกไม่แนะนำนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ราคาครับของเจ้าตัว heipi W28S ตัวนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 13,990 บาทครับ สิ่งที่คุณจะได้นะครับก็คือขาตั้งตัวนี้รับน้ำหนักนะครับได้ 25 กิโล ขาตั้งตัวเล็กตัวนี้ที่มีหัว plate มาด้วย ใครต้องการอุปกรณ์เสริมนะครับ option เสริมนะครับเพจเพิ่มเติมเนาะคือเพจมีมาให้อยู่แล้วนะก็สามารถนะครับไปเลือกซื้อนะครับกันได้ นั่นเองนะครับที่ร้านกล้องสีชมพู ZoomCamera นะครับซึ่งจะมีช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าร้าน ZoomCamera นะครับหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ ZoomCamera นะครับ .net ก็มีโปรโมชั่นนะครับอยู่เรื่อยๆที่สามารถไปซื้อนะครับโดยที่คุณไม่ต้องเก็บโค้ดก่อนนะครับกด add to cart นะครับแล้วค่อยไปกดเลือกโค้ดนะครับได้เลยนั่นเอง Shopee Lazada นะครับได้เช่นเดียวกันก็ตามความสะดวกเนาะทุกช่องทางนะครับผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ที่ด้านใต้นะครับของคลิปนี้นั่นเองครับก็พูดถึงข้อดีทุกอย่างไปหมดแล้วผมพูดถึงข้อที่ผมไม่ชอบด้วยนะกันนะครับข้อที่ผมไม่ชอบนะครับก็คือตัวเนี้ยเวลาที่มันหมุนเว้ยมันต้องใช้พลังงานเยอะประมาณนึงแล้วก็เจ็บนิ้วครับพูดกันตรงครับมันใช้พลังเยอะจนเจ็บนิ้วอ่ะบางทีตัวล็อกมันก็อาจจะต้องใช้ความชินพอสมควรนะครับรวมถึงตัวเนี้ยมันจะมีน็อตเพื่อให้มันมีความมั่นคงด้านเจ้าตัวการล็อก plate มากยิ่งขึ้นแต่มันก็ทำให้นะครับ plate บางตัวก็จะไม่สามารถนะครับใช้งานได้ครบนะครับกับเจ้าตัวหัวเจ้าตัว Heipi ตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าตัว clip lock ตัวนี้นะครับก็ใช้พลังงานสูงนะครับในการล็อกนะครับประมาณนึงก็ทำให้นิ้วผมเจ็บไปหลายรอบแล้วนั่นเองซึ่งผมเชื่อว่านะครับเวลาที่คุณใช้นะมันก็จะเป็นผลดีในการใช้งานใช่ป่ะเพราะว่ามันก็จะมีความแน่นนะครับนั่นเองครับใดๆแล้วรวมๆถ้าไม่ต้องถอดกล้องออกบ่อยๆก็ต้องบอกว่าเป็นขาตั้งที่ happy มากๆนะครับขาตั้งคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักแค่ 1.35 กิโลกรัมนะครับความสูงตามที่ผมต้องการเลยแยกมี feature มี2ขาได้หัวใหญ่พอที่จะรองรับนะครับเลนส์ telephoto ในการถ่าย landscape ได้สบายๆเลยนะครับเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างจะ happy มากๆครับก็ลองกันไปดูกันได้ครับกับเจ้าตัวขาตั้ง Heipi นะครับ W28S ตัวนี้เนาะซึ่งในช่อง ZoomCamera นะครับก็มีความต่างระหว่างเจ้าตัว 26 รุ่นเก่ากับตัวนี้นะครับก็มีการปรับปรุงหลายอย่างให้มันดีขึ้นเนาะก็ใครที่จะซื้อก็ถ้ามีตัวเก่าแล้วก็ไม่ต้องดูตัวนี้หรอกครับแต่ถ้าใครกำลังมองหาขาตั้งดีๆสักตัวหนึ่งมีขาตั้งที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์งบสัก 20,000 ผมว่ามาดูตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ผมด้วยส่วนวันนี้ First ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ